กระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจนถึงขณะนี้ แหล่งข่าวในรัฐบาลระบุว่าโผยังไม่นิ่ง แต่ยืนยันว่าจะมีการปรับเปลี่ยนในกระทรวงเศรษฐกิจแบบยกชุด ทั้งนี้เนื่องจากที่ผ่านมาผลงานไม่เป็นที่ประทับใจของนายกรัฐมนตรีและสมาชิกคสช.ล่าสุดมีรายชื่อดังนี้ นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ ประธานคณะที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีจะควบสองตำแหน่ง คือรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจแทนหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุล และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ แทนพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะ นายวรพลโสคติยานุรักษ์ อดีตเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ หรือกลต.หรือนายอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์ อดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารกรุงไทย จะรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แทนนายสมหมายภาษี ด้านพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะ จะโยกไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน แทนนายณรงค์ชัยอัครเสรณี นายอัมพลกิติอัมพล อดีตเลขาธิการครม.รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แทนนายปีติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยา ด้านนางกอบการวัฒนวรางกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จะรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม แทนนายจักรมณฑ์ ผาสุกวนิช แหล่งข่าวในรัฐบาลยังเปิดเผยว่าการปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้ น่าจะเกิดขึ้นพร้อมกันกับการโยกย้ายข้าราชการตามวาระในช่วงเดือนสิงหาคมหรือกันยายนนี้ เพื่อให้เริ่มต้นทำงานใหม่พร้อมกัน โดยจะมีการปรับรัฐมนตรีทีมเศรษฐกิจของหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรออกแบบยกชุด และทีมงานใหม่ที่จะเข้ามาบริหารงานด้านเศรษฐกิจ จะเป็นทีมงานของนายสมคิด ภายใต้การแนะนำของนายธนินทร์เจียรวนนท์ประธานกรรมการและประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ หรือ ซี พี ส่วนก่อนหน้านี้ที่มีกระแสข่าวว่าจะมีการนำอดีตนักการเมือง อาทินายพินิจจารุสมบัติ นายสุวัฒน์ลิปตะพัลลภ เข้ามาร่วมรัฐบาลนั้น แหล่งข่าวระบุว่าการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้ จะยังไม่นำนักการเมืองเข้ามา เนื่องจากยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม และอาจเกิดกระแสต่อต้านจากมวลชนที่สนับสนุนรัฐบาลได้